เลย ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อว่า การเมืองเรื่องของโพธิสัตว์ การเมือง เรื่องของโพธิสัตว์ บางคน จะรู้สึก หงุดหงิดขัดข้องในใจว่าเอายังไงกันแน่ ตั้งแรกทีเดียวการเมืองเรื่องของมนุษย์ ต่อมาเรื่องของธรรมะ ต่อมาเรื่องของธรรมชาติ วันนี้การเมืองเรื่องของโพธิสัตว์ ดูมันโอเอโลเล ขอ ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายผู้มีความรู้สึกอย่างนั้นว่า ไม่ขัดกันแต่โดยประการใด เพราะว่าพระโพธิสัตว์นั้นคือผู้ที่ปฏิบัติอย่างถูกต้องตามกฎของธรรมชาติอันเฉียบขาดที่สุดนั่นเอง มนุษย์มีธรรมะ ธรรมะคือความถูกต้องของธรรมชาติ พระโพธิสัตว์มีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ตามกฎของธรรมชาติ รักชีวิตทุกชีวิตไม่ว่าชีวิตชนิดไหนโดยความเป็นชีวิตเดียวกัน นี่เป็นความประสงค์ของธรรมชาติอย่างยิ่ง ที่สร้างมาให้อยู่ร่วมกันโดยสันติสันติ ซึ่งเป็นอุดมคติอันลึกซึ้งของคำว่าการเมือง ทั้งหมดอยู่ร่วมกันโดยสันติโดยสันตินับตั้งแต่ต้นไม้ใบหญ้า ศึกษาชาติขึ้นไปถึงสัตว์เดรัจฉานถึงมนุษย์ถึงบุคคลถึงเทวดาและถ้ามี บรรดาสิ่งที่มีชีวิตเหล่านี้รวมกันเป็นหน่วยเดียวกัน ด้วยความรักสมัครสมานสามัคคี ใครมีจิตอย่างนี้คนนั้นเรียกว่าโพธิสัตว์ ก็เป็นมนุษย์นั่นแหละมีธรรมะตามกฎของธรรมชาติ นั่นเป็นความรู้สึกที่มีอยู่จริงอยู่ในใจเรียกว่าโพธิสัตว์ ท่านขออย่าได้ สงสัยหรือรังเกียจระแวงอะไรเลยในเมื่อพูดว่า การเมืองเรื่องของมนุษย์เรื่องของธรรมะเรื่องของธรรมชาติและเรื่องของโพธิสัตว์ ในวันนี้ มนุษย์ มีอุดมคติของโพธิสัตว์ แล้วก็จะเหมาะ สำหรับจะเป็นนักการเมือง อุดมของอุดมคติของโพธิสัตว์คืออะไร คือรักผู้อื่นหรือบางทีรักยิ่งกว่าตัว หรือยอมตายเพื่อประโยชน์แก่คนอื่นหมู่มากได้ เมื่อเห็นว่ารวมกันแล้วนะมัน มันมีค่ามากกว่าเราคนเดียว พระโพธิสัตว์ยอมตายเพื่อประโยชน์แก่คน เราอื่นได้ นี่เรียกว่าอุดมคติของโพธิสัตว์ ในอีกความหมายหนึ่งก็ว่าผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ก็เรียกว่าโพธิสัตว์ ใจความที่ตรงกันก็คือว่าสละความเห็นแก่ตัวสละความเห็นแก่ตัวสละความเห็นแก่ตัวเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด จนไม่มีความเห็นแก่ตัว ก็มีความรักในผู้อื่น อยู่แทน กลายเป็นอุดมคติของพระโพธิสัตว์ด้วยเหมือนกัน ถือความหมายแล้วก็ว่า ความรักเป็นเบื้องหน้า ทำอะไรทำไปด้วยความรัก ดังนั้นการใช้อาชญามันก็ไม่มีมันก็ไม่มีใครๆก็เห็นได้ ความรักความเมตตา นี่เป็นหัวใจของความเป็นโพธิสัตว์ อุดมคติของโพธิสัตว์ สรุปสั้นๆก็คือความไม่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ผู้อื่นเห็นแก่ความถูกต้อง ของธรรมะ นี่อุดมคติ ของโพธิสัตว์ ถ้านักการเมืองมีอุดมคติอย่างนี้ก็เป็นนักการเมืองที่มีอุดมคติของโพธิสัตว์ โดยเนื้อแท้และหัวใจของนักการเมืองก็ มีอยู่อย่างนี้แหละเสียสละประโยชน์ตนเพื่อประโยชน์ ของมหาชน จะก็จะเป็นยอดของนักการเมือง โดยธรรมชาติโดยไม่ต้องสงสัยเลย ขอให้สังเกตศึกษาให้ลึกซึ้งจนเห็นชัดว่ามันเป็นอย่างไร อะไรมันเป็นอย่างไร อุดมคติของโพธิสัตว์ ย่อมครอบงำสัญชาตญาณอย่างสัตว์นั่น สัญชาตญาณอย่างสัตว์เห็นได้ในหมู่สัตว์เดรัจฉาน สัญชาตญาณอย่างสัตว์แม้ในหมู่คนที่เป็นคนคนนี่ก็มีสัญชาตญาณอย่างสัตว์คือเห็นแก่ตัวนั่นแหละ หรือว่าไม่ไม่ไม่มีความคิดนึกอะไรมากไปกว่าประโยชน์ของตัว อุดมคติของโพธิสัตว์ ก็คือครอบงำสัญชาตญาณอย่างสัตว์ โพธิโพธินี่แปลว่าความรู้ความฉลาด ย่อมครอบงำความโง่ครอบงำความโง่ จะถือเอาความหมายนี้ก็ได้ อุดมคติของโพธิสัตว์คือโพธิโพธิ ครอบงำสัญชาตญาณอย่างสัตว์ก็คือความโง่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 ทำอะไรไม่ถูกต้องตามที่ควรจะทำใช้คู่ไหนดีได้ทั้งสองคู่ อุดมคติโพธิสัตว์ย่อมครอบงำสัญชาตญาณอย่างสัตว์โพธิโพธิโพธิ ย่อมครอบงำความโง่ความโง่ความโง่ ซึ่งเห็นแต่จะได้ส่วนเดียว ถ้าว่าอุดมคติของพระโพธิสัตว์ หรือนักการเมืองที่มีอุดมคติของพระโพธิสัตว์ก็ตาม มาอยู่ ในหัวใจของสมาชิกรัฐสภาแล้ว รัฐสภานั่นก็จะตรงตาม คำที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ประชุมของสัตบุรุษชุมนุมของสัตบุรุษเรียกว่าสภาสภา ในสภาชนิดนี้ไม่มีสุนัขปากร้ายกัดไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อย ไม่มีสุนัขหลอกลวงเป็นสุนัขจิ้งจอก ไม่มีสุนัขคอยกินเดนของเน่าของสกปรกของสัตว์อื่น นี่มันไม่มีอย่างนั้นมันมีอย่างนั้นถ้ามันมีอุดมคติของโพธิสัตว์ ก็จะมี แต่สุนัขที่สมัครจะเลียแผลของผู้เจ็บปวด เลียให้ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าฝ่ายไหนใครมีแผลเจ็บปวดก็เลียหมด มันเป็นสุนัขเลียแผลให้แผลมันหาย เป็นผู้ประสานรอยร้าวทุกอย่างทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นรอยร้าวของอะไรของใคร ซึ่งมีอยู่ใน ในชุมนุมนี้ เป็นสุนัขเลียแผลให้แผลหาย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 ไปโดยเร็ว หรือแม้แต่จะเป็นสุนัข เลียก้น ขออภัยมันหยาบคายไปหน่อยนะสุนัขเลียก้น บางทีจะไม่เข้าใจก็ได้ อาตมาเคยเห็นในที่บางแห่งเคยไปเห็น เขาปล่อยให้ สุนัข ช่วยเลียก้น ของลูกเด็กๆขนาดทารก ที่ถ่ายจาระเนี่ยให้สุนัขช่วยเลียก้น นึกแล้ว เห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกัน ก็ทำไมก็ยังเกิดความคิดอุตริวิถานอย่างนี้ มันจะเป็นโดยบังเอิญก็ได้ แต่มันมีความหมายนะสุนัขเลียก้น ทำความสะอาด นี่มัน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  มันอะไรมันดีมันสูงยิ่งไปกว่าสุนัขเลียแผล เสียอีกดีกว่าสุนัขเลียแผลเสียอีก ยิ่งกว่านั้นอีก มันก็จะมีสุนัขผู้พิทักษ์ความถูกต้องรักษาความถูกต้อง พิทักษ์ความถูกต้อง หรือจะเรียกมันกตัญญูก็ตามใจมันยุติธรรมที่สุดมันต่อสู้จนตัวตาย มันต่อสู้กับศัตรูของนายจนตัวตายสุนัขนี่ออกต่อสู้กับโจรผู้ร้ายจนตัวตาย นี่พิทักษ์ความถูกต้อง โดยความซื่อสัตย์โดยความกตัญญูหรือโดยความเป็นสุนัข ชนิดประเสริฐนั่นแหละ จะเลือกเอาฝ่ายไหนแล้วคิดดูเถอะ เราจะมีรัฐสภาที่เต็มไปด้วยสุนัขปากร้ายสุนัขหลอกลวงสุนัขกินเด้น หรือจะมีแต่สุนัขเลียแผลสุนัขเลียก้นสุนัขพิทักษ์ความถูกต้องจนตัวตาย เราจะเลือกเอาอย่างไหนก็ขอให้ท่านทั้งหลายคิดดูใคร่ครวญดู แต่สิ่งเหล่านี้มีได้ ว่าถ้ามีอุดมคติของโพธิสัตว์แล้วก็เราก็จะมีแต่สุนัข ชนิดที่เราปรารถนา รัฐสภาของโพธิสัตว์เต็มไปด้วยสัตบุรุษสัตบุรุษ ประกอบไปด้วยธรรมะของสัตบุรุษที่เรียกว่าสัพพุริสธรรม ดังที่เคยกล่าวมาในการบรรยายครั้งที่แล้วมาว่า เป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลรู้บริษัทรู้บุคคลทำถูกต้องไปหมดในธรรมะเจ็ดประการนี้ เนี่ย เป็นสมาชิกของสภา ใดสภานั้นชื่อว่า สภาของสัตบุรุษ สภานั้นจะเยือกเย็นเย็นเย็น ไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศไม่เครื่องเดียว สภานั้นก็จะเย็นเย็นเย็นยิ่งกว่า ใช้เครื่องปรับอากาศไม่รู้กี่ตัว จะสะอาดสะอาดกว่า รัฐสภาที่ไม่มีสัพพุริสธรรม สมาชิกของรัฐสภาเห็นปานนี้จะเป็นที่พึ่งของคนยาก ของคนยากของคนที่ได้รับความทุกข์ทรมานไม่ได้รับความเป็นธรรม ถูกกดขี่ข่มเหงโดยไม่เป็นธรรม นี่รัฐสภาของโพธิสัตว์เต็มไปด้วยบุคคล ประเภทนี้ โพธิสัตว์ทะเลาะกันไม่เป็นด่ากันไม่เป็นเลื่อยขาเก้าอี้กันไม่เป็น เราคิดดูจะเป็นอย่างไร รัฐสภาของพุทธบริษัทของโพธิสัตว์นั้นจะเป็นอย่างไร ขอให้คิดนึกกันสักหน่อยเถอะมันไม่ไกลเกินไปจนคิดนึกไม่เห็น มันเห็นอยู่ชัดๆแล้วช่วยกันสร้างรัฐสภาของโพธิสัตว์ จะได้เป็นของขวัญอันประเสริฐสูงสุดของมนุษย์ เป็นระบบการเมืองที่สูงสุดแท้จริง สันติภาพโดยไม่ต้องใช้อาชญา เอาละทีนี้เราก็จะ พูดถึงธรรมะของโพธิสัตว์โดยตรงโดยตรงกันอีก ธรรมะของโพธิสัตว์นั่นก็เหมือนกับธรรมะ ของพระพรหมพระพรหมพรหมะพรหมะพรหมานี่ แปลว่าผู้ประเสริฐผู้ประเสริฐ ประเสริฐที่ชนิดที่อยู่เหนือหัว ของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละประเสริฐประเสริฐคือความเป็นอย่างนั้น พระโพธิสัตว์มีธรรมะเหมือนธรรมะของพระพรหม เมตตา รักจริง กรุณาช่วยจริง มุทิตายินดีด้วยใจจริง อุเบกขา รอดูอยู่ว่าเมื่อไรจะช่วยได้ ก็ช่วยจริง รออยู่ด้วยหวังจะช่วยจริงๆสี่อย่างนี้เรียกว่าพรหมวิหาร ถ้าทำเจาะจงผู้ใด ก็เรียกว่า พรหมวิหารตามธรรมดา ถ้ากระทำกว้างไม่มีขอบเขตก็เรียกว่าอัปปมัญญา เมตตารักจริงคือรักโดยธรรมะ มีเหตุผลทางธรรมะเป็นเหตุให้รักมันจึงรักจริง ไม่ได้รักโดยอำนาจของกิเลส ไม่ได้รักโดยความหวังจะได้ประโยชน์ใดๆซึ่งเป็นความรักเก้รักเทียมรักหลอกลวง เมตตาคือรักจริงคือรักโดยธรรมะกรุณาช่วยจริง ช่วยด้วยเพราะความกรุณาจริงๆ ไม่ใช่ช่วยเอาหน้าหรือไม่ใช่ช่วยเอาเงินหรือไม่ใช่ช่วยเอาประโยชน์ตอบแทนอะไร กรุณาช่วยจริงช่วยจริงเป็นการช่วยที่สะอาด มุทิตายินดีด้วยก็ยินดีด้วยใจจริงไม่ใช่เป็นแต่ปากว่า เป็นคนเล่นตลกตบตา อย่างที่เป็นกันโดยมาก แสดงความยินดีอย่างเต็มที่ทางทางทางภายนอกแต่ในใจอิจฉาริษยา สูงสุดที่จะมันจะอิจฉาริษยาได้อย่างไร นี่มันไม่มีมุทิตาจริง ที่อุเบกขาอุเบกขา เข้าใจผิดกันซะว่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมาทำอะไรไม่ได้ก็อยู่เฉยๆ มันแปลความหมายผิด อยู่เฉยๆนั่นรออยู่ว่าเมื่อไรจะช่วยได้พร้อมที่จะช่วยพอช่วยได้จะช่วยนี่ รอดูอยู่ว่าเมื่อไรจะช่วยได้ อุเบกขาไม่ได้แปลว่าเฉย อุเบกขาแปลว่าเพ่งจ้องดูอยู่ว่าเมื่อไรจะช่วยได้ แม้ว่าการเพ่งจ้องนั้นจะเฉยเฉยแต่ในใจมันไม่ได้เฉย ในใจมันก็หาที่ว่าเมื่อไรจะช่วยได้ก็จะช่วย นี่แหละอุเบกขา อย่าได้เข้าใจคำว่าอุเบกขาผิดๆเป็นเฉยเฉยเฉยไม่ทำไม่รับรู้ มันไม่ใช่อุเบกขาที่ถูกต้อง ธรรมะของพระโพธิสัตว์ก็คือธรรมะ ของพระพรหมที่มาเจืออยู่ในบุคคลผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอันบริสุทธิ์สะอาดแท้จริง พระโพธิสัตว์ ท่านสามารถจะเป็นอยู่อย่างต่ำๆแต่ว่าการกระทำมันสูงสุดเลย ถ้าจะกินอาหารอย่างขอทาน นุ่งห่มอย่างขอทาน กระท่อมอย่างขอทาน อยู่กระท่อมขอทานอยู่อย่างต่ำหรือป้อนที่สุดแต่จิตใจสูงสุดมุ่งกระทำอย่างสูงสุด ไอ้คำพูดที่พูดกันว่า plain living high thinking เอามายกให้แก่โพธิสัตว์คนเดียวเท่านั้นแหละ พวกอื่นไม่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสม ถ้าใครจะถืออุดมคตินี้ คนนั้นต้องยอมตนเป็นโพธิสัตว์ เป็นอยู่อย่างต่ำ และมุ่งกระทำอย่างสูง ไม่ต้องมีรถเก๋งหลายคันไม่ต้องมีตึกหลายหลัง ไม่ต้องมีอะไรก็ไม่รู้ที่เก็บเก็บซ่อนซ่อนไว้ที่นั่นที่นี่หลายหนหลายแห่งไม่ต้องมีสิ่งเหล่านั้น เป็นอยู่มันก็ว่าขอทาน แต่ว่าทำประโยชน์ อย่างมหาศาล มหาตมะคันธีได้รับการยกย่องชมเชยกันอย่างกว้างขวางก็เพราะว่ามีหลักการอย่างนี้ เป็นอยู่อย่างต่ำแต่ว่ามุ่งกระทำอย่างสูงสุดคนอื่นก็มี ไม่ใช่มีแต่มหาตมะคันธี นี่ก็เรียกว่าเพราะว่าเขามี อุดมคติ ของโพธิสัตว์ สัตว์ผู้อุทิศ ชีวิตร่างกายของตน เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น อ้าวลืมไปลืมไปไม่ได้พูดถึงความหมายของคำว่าโพธิโพธิโพธิ ไปพูดแต่ว่าโพธิสัตว์โพธิสัตว์ แยกเอาคำว่าโพธิโพธิ มาพูดกันสักหน่อยมาพูดกันสักหน่อย โพธิคำนี้แปลว่ารู้หรือความรู้ความรู้ ตรงกันข้ามกับความไม่รู้หรือรู้ผิด รู้ผิดไม่ใช่โพธิไม่รู้เลยก็ไม่ใช่โพธิ ถ้าโพธิต้องรู้และรู้ถูกรู้ถูกคือเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายนะรู้ถูก ถ้าพูดกันอีกทีหนึ่งก็ง่ายๆก็ว่าโพธินี่คือสิ่งที่ตรงกันข้ามจากกิเลส กิเลสเป็นอย่างไรโพธิตรงกันข้ามหมดโดยสิ้นเชิงนี่เรียกว่าโพธิ กิเลสมันก็จะเป็นของสกปรก แล้วมีความหมายเห็นแก่ตัวเห็นแก่ปากเห็นแก่ท้องเห็นแก่เนื้อหนังของตัวโดยท่าเดียว ส่วนโพธิไม่เป็นอย่างนั้นไปเห็นแก่สิ่งที่ควรจะเห็นมีปัญญามองเห็นชัดว่าเราควรจะเห็นแก่อะไรก็ไปเห็นแก่สิ่งนั้น อย่ามาเห็นแก่ปากแก่ท้องแก่กิเลสตัณหาของตัว นี่คือว่าโพธิโพธิโพธิ จึง ไม่เห็นแก่ตัว ถ้ายังเห็นแก่ตัวมันก็กิเลสหุ้มห่ออยู่มันก็เห็นตามอำนาจของกิเลสมันก็เห็นแก่เนื้อแก่หนังแก่ความสุขสนุกสนานอร่อยอร่อย โดยเฉพาะอย่างที่เรียกกันว่าไอ้ กามารมณ์ มีความเป็นบวกแห่งจิตใจได้ตามรตามได้ตาม ได้ได้ได้ทำตามความรู้สึกของกิเลสของจิตใจนี่ มันก็เป็นเรื่องของกิเลสแปลว่าสกปรก คำว่ากิเลสแปลว่าสกปรกคำว่าโพธิแปลว่ารู้รู้อย่างถูกต้อง ถ้าเป็นโพธิแล้วจะพ้นจากสัญชาตญาณอย่างสัตว์ สัญชาตญาณอย่างสัตว์ถ้าที่สัตว์ที่หรือสิ่งที่มีชีวิตมันมีกันอยู่นั้นยังไม่เป็นโพธิ แต่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเมล็ดพืชแห่งโพธิมันต้องไปอบรมบ่ม ให้มันกลายเป็นโพธิ สัญชาตญาณอย่าง สัตว์ธรรมดาก็เพียงแต่มีความรู้ว่าทำอย่างไรจะรอดชีวิตทำอย่างไรจะรอดชีวิตเอาแต่เพียงรอดชีวิต ควบคุมไม่ได้ก็กลายเป็นเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเตลิดเปิดเปิงไปเป็นกิเลส สัญชาตญาณนั้นก็กลายไปเป็นกิเลส ที่สัญชาตญาณของสัตว์ที่มีความรู้สึก ด้วยความเคยชิน หรือเจนจัดในสิ่งที่ได้ผ่านมาในชีวิตผ่านมาในชีวิต เรื่องความจริงเป็นอย่างไรเรื่องนี้เป็นอย่างไรเรื่องนั้นเป็นอย่างไร เห็นความจริงที่มันแสดงตัวเองเปิดเผยตัวเองฟ้องตัวเองอยู่โดยทุกทุกเวลาแล้ว มันก็ค่อยๆละสัญชาตญาณอย่างสัตว์ มาเป็นโพธิโพธิ สัญชาตญาณอย่างสัตว์ยังไม่ใช่โพธิแต่สามารถที่จะพัฒนา ให้มาเป็นโพธิได้ ถ้าปล่อยไปมันก็ไปสู่ความเป็น สัญชาตญาณอย่างกิเลสกิเลส เกินสัญชาตญาณนะกิเลสเกินสัญชาตญาณ สัญชาตญาณล้วนๆยังไม่ถึงกิเลส แต่ถ้าปล่อยผิดไปผิดไปมันกลายเป็นกิเลส อยู่คนละทิศทางกับโพธิ แม้ว่าจะออกไปจากสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณด้วยกัน ที่ผู้ที่เป็นโพธิสัตว์เขาปลูกโพธิปลูกโพธิปลูกโพธิปลูกต้นโพเรื่อยไปเรื่อยไป เพื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะช่วยคนก็ได้ เพื่อเสียสละทั้งหมดให้แก่ คนทั้งหลายก็ได้นี่ปลูกต้นโพปลูกต้นโพ ฉันจะยังไม่เข้านิพพาน ถ้าว่ามีคนตกทุกข์ได้ยากเหลืออยู่แม้สักคนหนึ่งนี่เขาว่ากันอย่างนั้นนะ จะเป็นไปได้เท่าไรก็สุดแท้แต่ว่านี่เป็นอุดมคติ เป็นปฏิญญาณของโพธิสัตว์ซึ่งยอมปฏิญญาณว่า ถ้ายังมีคนตกทุกข์ได้ยากเหลืออยู่ในโลกนี้สักคนเดียวนั้นฉันจะยังไม่นิพพานยังไม่เข้านิพพาน มันมีความหมายมาก ถึงวาดไว้ในลักษณะนั้นเป็นยอดของโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ ไม่ไม่ไม่ต้องการให้ใครมาสมมติ ว่าเป็นโพธิสัตว์ ไม่วางแผนการให้คนทั้งหลายหลงว่าตัวเป็นโพธิสัตว์ ไม่ออกเงินจ้างออนใครผู้ใดให้มาช่วยสมมติตนให้เป็นโพธิสัตว์ โพธิสัตว์มีความซื่อตรงซื่อตรงอย่างยิ่ง นี่เรียกว่าโพธิสัตว์ ในที่สุดหัวใจแท้ๆของโพธิสัตว์นี่จะรู้สึกว่าอู้ คนทั้งหมดในสากลจักรวาลนี่เป็นคนคนเดียวกัน จักรวาลคือโลกทุกโลกทุกโลกทุกโลกถ้ามันมีกี่โลกก็สุดแท้ทุกคนในสากลจักรวาลนั้น เป็นมนุษย์คนเดียวกัน ไม่มีศัตรูไม่มีฝ่ายตรงกันข้ามนี่ หัวใจของโพธิสัตว์เป็นอย่างนี้ ถ้าได้มาเป็นนักการเมืองจะเป็นอย่างไรท่านทั้งหลาย ลองคำนวณดูเองเถิด ใครมีโพธิคนนั้นเป็นโพธิสัตว์ ใครมีโพธิโพธิในจิตใจคนนั้นเป็นโพธิสัตว์ ก็เป็นนักการเมืองก็ได้เป็นโพธิสัตว์ไม่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นได้เท่าไรก็เป็นประโยชน์สูงสุดแก่สังคมเท่านั้น โพธิสัตว์เป็นนักการเมืองก็ได้ โพธิสัตว์เป็นทหารก็ได้เป็นทหารก็ได้เป็นทหารที่มีธรรมะยิงปืนไม่บาปนั่นแหละโพธิสัตว์เป็นทหารก็ได้ โพธิสัตว์เป็นคนทั่วไปก็ได้เป็นคนทั่วไปก็ได้ โพธิสัตว์ เป็นศิลปินผู้เฉลียวฉลาดก็ได้ โพธิสัตว์เป็นเทวดาก็ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ตามที่ปรากฏอยู่ในบาลีโพธิสัตว์เป็นเทวดาก็มีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี แต่มันต้องมีหัวใจที่ว่าไม่เห็นแก่ตัว พร้อมที่จะสละแก่ผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นจึงจะเรียกว่าเป็นโพธิสัตว์ ไอ้โพธิโพธิปัญญานี่มันไปเกิดมีความคิดเห็นว่า ประโยชน์ที่มากกว่าย่อมดีกว่าประโยชน์ที่เล็กน้อย ถ้าฉันตายคนเดียวได้คนมีคนได้รับประโยชน์มากมายแล้วก็ ดีกว่า นั่นเสียสละทรัพย์สมบัติพัฒฐานลูกเมียเงินทอง ยอมเสียสละแม้แต่ชีวิต ของตัวคนเดียวเพื่อประโยชน์แก่คนนับหมื่นนับแสนนับล้านหรือว่าคนทั้งโลก นี่เป็นอุดมคติของโพธิสัตว์ เอาละเวลาจะหมดก็สรุปความเสียทีว่า การเมือง เป็นเรื่องของคนใจสูงอย่างโพธิสัตว์ <laughs> คือมนุษย์ที่มีธรรมะตามกฎของธรรมชาติ แล้วก็ใจสูงจนเป็นโพธิสัตว์ เพราะว่าเข้าถึงธรรมะของธรรมชาติ อย่างยิ่งนั่นเอง เป็นคนของธรรมชาติไม่ใช่เป็นคนของกิเลส เป็นคนของธรรมชาติบูชากฎของธรรมชาติ ปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติ แล้วก็จะแถมปกป้องธรรมชาติด้วย พระโพธิสัตว์จะไม่ทำลายป่าไม่ทำลายแม่น้ำลำธารจะไม่สร้างมลภาวะนะ โพธิสัตว์มันจะต้องเป็นอย่างนั้น โพธิสัตว์เป็นบุคคลแห่งความเมตตาเมตตารักจริงกรุณาช่วยจริงมุทิตายินดีด้วยจริงอุเบกขาคอยจ้องอยู่ที่จะช่วยจริงๆมีความถูกต้องทุกประการ เที่ยงตรงเที่ยงตรง แล้วก็สะอาดสะอาดสะอาด ทุกศาสนาเขาบูชาไอ้ผู้ที่เรียกว่าโพธิสัตว์โพธิสัตว์ ให้ด้วยกันทั้งนั้น ที่จะมาข้างหน้า จะมาเป็นพระพุทธเจ้าข้างหน้านั่นก็เรียกว่าโพธิสัตว์ หรือที่ว่าจะมาช่วยโลกที่จะบรรลัยด้วยไฟบรรลัยกันนะ โลกที่เลวร้ายเลวร้ายก็จะบรรลัยด้วยความเลวร้ายนั่นผู้ใดจะมาช่วยท่านผู้นั้นก็เรียกว่าโพธิสัตว์ นิยมมีโพธิสัตว์ ด้วยกันทุกๆศาสนา ศาสนายิวศาสนาคริสต์ก็มีเมสเซียเมสเซีย ที่จะมา เป็นคนสุดท้ายนะ ศาสนาฮินดูก็มีกัลกีกัลกีจะขี่ม้าขาวมา ชำระสะสางสิ่งเลวทรามโหดร้ายในโลกนี้ให้หมดสิ้นไปเป็นคนสุดท้าย เป็นปางที่สิบของพระนารายณ์ ไอ้ชื่อหรืออันนี้ไม่สำคัญนะแต่ว่าเขานิยมบุคคลชนิดนี้เขาบุนิยมบุคคลว่า จะมีผู้เสียสละสูงสุดมาช่วย กำจัดปัญหาของมนุษย์โดยประการทั้งปวง แต่คิดดูจะหาได้ที่ไหน ในรัฐสภาที่จ้างคนให้เลือกตัวมาเป็นผู้แทนนั่นหาโพธิสัตว์ได้ไหม จะหาโพธิสัตว์มาทำยาหยอดตาสักหยดหนึ่งจะได้ไหม ในรัฐสภาที่มาจากจ้างคนให้เลือกตัวมาเป็นผู้แทน มันก็ยังมีไม่ได้ หรือว่าในรัฐบาลอะไรก็ตามในที่มันไม่ได้มีคุณธรรมของโพธิสัตว์ มันก็ไม่มีอุดมคติอันนี้ นี่จะเป็นอย่างไร โลกนี้กำลังเต็มไปด้วย ความเห็นแก่ตัวคนมั่งมีก็เห็นแก่ตัวคนยากจนก็เห็นแก่ตัว นายจ้างก็เห็นแก่ตัวลูกจ้างก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเรื่อยๆเข้ามาสามีภรรยาก็เห็นแก่ตัวจนต้องหย่ากัน เดี๋ยวนี้ลูกกับมารดาก็เห็นแก่ตัวไอ้ลูกเด็กวัยรุ่นทำบิดามารดาน้ำตาตกอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะมารดา ควบคุมไอ้เด็กหญิงวัยรุ่นไม่ไหวไม่ได้ต้องน้ำตาตกนี่เพราะมันเห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ตัว นี่ไม่ต้องพูดไปถึงว่ามันเป็นศัตรูอะไรกันมันเป็นผู้ที่รักใคร่มีบุญคุณแท้ๆก็ยังมีปีศาจอันร้ายกาจคือความเห็นแต่แก่ตัวนี้แทรกแซงเข้ามา ขอให้ทุกคนเข้าใจความหมายหรืออุดมคติของโพธิสัตว์ แล้วก็มองเห็นไอ้ความประเสริฐ หรือความ สามารถที่จะขจัดปัญหาโดยประการทั้งปวง ตั้งจิตตั้งความคิดปรารถนาไว้ว่า การเมืองเป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์การเมืองเป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์ อยู่ตลอดเวลาอยู่ตลอดเวลา แล้วช่วยกันอย่างนั้นจริงๆเช่นว่าไม่รับจ้างเลือกผู้แทนนี่ มันก็อยู่ในในในโครงการอันนี้ คือจะให้โพธิสัตว์มาเป็นนักการเมือง หวังว่าจะสนใจใน อุดมคติของพระโพธิสัตว์ดึงให้มาเกี่ยวข้องกับการเมืองแล้ว ประสบความสุขสวัสดีอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ